ดูนี่นะครับ คุณเห็นนั่นหรือเปล่าดูอีกทีนะ นั่น สามสิบ มิลลิวินาที นั่นก็คือเสี้ยววินาทีที่สร้างความแตกต่างในการรอดจากอุบัติเหตุ เพราะนั่นก็คือเวลาที่ถุงลมออกมาในช่วงเวลาเกิดการชนนั่นเองครับ
ถุงลมนิรภัยได้ช่วยหลายพันชีวิตตั้งแต่บังคับใช้ในรถรุ่นใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด พวกมันตั้งอยู่บนพื้นฐานความคิดอย่างง่ายๆ สร้างหมอนนุ่มที่พองตัวอย่างรวดเร็วพอที่จะรองรับร่างกายมนุษย์ในกรณีเกิดการรถชน แต่มันพองตัวอย่างรวดเร็วได้ยังไง ความลับไม่ได้อยู่ในถุง มันอยู่ในนี้ เครื่องปะทุลม มันเป็นส่วนซับซ้อนและเทคโนโลยีสูงเพียงอย่างเดียวในระบบถุงลม เพื่อคำตอบว่าสร้างอย่างไร เรามาที่ออโต้ลิฟต์ในโอ๊กเดน ยูทาห์หนึ่งในผู้ผลิตถุงลมนิรภัยที่ใหญ่ที่สุดในโลก มาเช้านี้คือโรงงานที่เราผลิตเครื่องปะทุลม เราทำเครื่องปะทุลมสามแบบและมากกว่า
อ๋อ
สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านชิ้นในปีนี้ เครื่องปะทุลมขนาดสี่นิ้วนี้ มักจะใช้เพื่อขยายถุงลมส่วนคนขับและผู้โดยสารด้านหน้า พวกมันมีขนาดเล็กแต่ขยายถุงลมได้ถึง ห้าสิบถึงหกสิบ ลิตรในไม่ถึง สามสิบ มิลลิวินาที เร็วแค่ไหนน่ะเหรอ ต้องใช้เวลา สิบ มิลลิวินาทีเพื่อกระพริบตา เครื่องปะทุลมนั้นทำที่นี่ในหน่วยการผลิตขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ ฟุต
ขั้นแรกก็คือเครื่องอ่านบาร์โค้ดครับ เริ่มด้วยวัสดุตั้งต้น คนงานจะนำมันลงในเครื่องครับ แล้วเครื่องนั่นก็จะติดป้ายบาร์โค้ด
บาร์โค้ดติดตามเครื่องปะทุลมผ่านกระบวนการผลิตทั้งหมด บันทึกทุกขั้นตอนตลอดทาง
ขั้นต่อไปเชื่อมสิ่งที่เรียกว่าอะแดปเตอร์ครับ
อะแดปเตอร์คือที่ตั้งชิ้นส่วนพวกนี้เรียกว่า Initiator Initiator ทำสิ่งที่คุณอาจคิดเอาไว้ มันเริ่มต้นกระบวนการที่นำไปสู่การพองถุงลมนิรภัย นี่คือการดูการทำงานอย่างรวดเร็ว เมื่อรถชนเซ็นเซอร์ซึ่งอยู่ใกล้กับด้านหน้าของรถ ตรวจพบการชะลอตัวลงอย่างฉับพลัน และส่งกระแสไฟฟ้าไปยังปลาย Initiator Initiator จุดชนวนชุดปฏิกิริยาภายในเครื่องปะทุลม ที่ในที่สุดผลิตก๊าซเติมไปยังถุงลมนิรภัย แต่เป็นเพราะคนขับและผู้โดยสารมีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกันออกไป วิศวกรต้องการที่จะออกแบบเครื่องปะทุลมที่ควบคุมปริมาณก๊าซที่ปล่อยเข้าถุงลมนิรภัยได้ ก่อนหน้านี้ถุงลมนิรภัยไม่อาจปรับอัตราการพองตามขนาดและตำแหน่งของผู้ที่อยู่ในรถ หรือความรุนแรงของการชนได้ วิศวกรออกแบบสิ่งที่เรียกว่าเครื่องปะทุลมชาญฉลาดมันใช้เครื่องปะทุลมสองตัว เครื่องปะทุหนึ่งเริ่มขั้นตอนหลักหรือก๊าซ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นพอสำหรับสิ่งที่เรียกว่าการใช้งานอ่อนนุ่ม แต่ถ้าการใช้งานเต็มรูปแบบ จำเป็นจะต้องมีเครื่องปะทุอีกชิ้นเริ่มขั้นตอนที่สอง นั่นผลิตก๊าซส่วนที่เหลือและทำให้ถุงลมกระชับขึ้น
การพิจารณาว่าใครนั่งอยู่ด้านหน้าว่าตัวเล็กหรือว่านั่งใกล้แค่ไหนมันก็จะใช้ทั้งการใช้งานที่อ่อนนุ่มหรือว่าการใช้งานเต็มรูปแบบ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆภายในตัวประทุลม ก่อนอื่นมีวัตถุขนาดเล็กคล้ายกับดินปืนในตัวประทุลม เมื่อกระแสไฟฟ้าโดนตัวประทุลม พวกมันทำให้วัสดุลุกไหม้สร้างความร้อนและความดันในส่วนนี้หรือหลอดลุกไหม้ คนงานติดตั้งหลอดรูพรุนขนาดสองนิ้วใต้ตัวประทุลมตัวประทุจะอยู่ภายใต้ท่อ เมื่อผงที่ติดไฟที่อยู่ในหลอดเหล่านี้เริ่มลุกไหม้ มันทำให้สารเคมีที่เก็บไว้ในกล่องลุกไหม้ทันทีเห็นเม็ดเขียวๆพวกนี้ไหมมันมีขนาดเท่ากับแอสไพริน แต่เมื่อมันลุกไหม้ มันสร้างความร้อน ที่เป็นอันตรายโดยมีก๊าซไนโตรเจนออกมาจากตัวปะทุ และเติมเข้าถุงลม ก่อนอื่นเครื่องชั่งน้ำหนักและบรรจุเม็ดที่จำเป็นในการสร้างขั้นตอนรอง เป็นอีกครั้งนี่จะเริ่มเฉพาะตอนเซ็นเซอร์ชี้ว่าการใช้งานเต็มรูปแบบเป็นสิ่งที่จำเป็น
นั่นมันเหมือนเอ่อชิ้นหกชิ้นส่วนหมุนเวียนอ่ะใช่ไหมอ๋อใช่ครับ แล้วพวกมันผ่านสถานีพวกนั้นเราเลือกให้หมุนเวียนการทำงานอ๋อดีครับ
ต่อมาคนงานเพิ่มตัวกรองความปลอดภัยซึ่งจะเอาอนุภาคจากกระบวนการเผาไหม้ออก และทำให้ก๊าซเย็นขณะเข้าสู่ถุงลม จากนั้นส่วนที่สามเป็นมาตรการขั้นตอนหลัก นี่คือขั้นตอนแรกเริ่มออกไปโดยไม่คำนึงถึงขนาดหรือน้ำหนักของผู้ขับ และพวกเขาผนึกตัวปะทุโดยไม่ให้เม็ดภายในลุกไหม้ได้อย่างไร ตามด้วยเราจะดูว่าต้องใช้อะไรเพื่อให้ถุงลมนิรภัยพอดีกับภายในพวงมาลัย คนงานและเครื่องจักรที่ออโต้ลิฟต์เพิ่งเสร็จขั้นตอนการบรรจุเจเนอเรนหรือวัสดุติดไฟที่ต้องใช้ในการขยายถุงลม ตอนนี้ได้เวลาผนึกตัวปะทุลมเพื่อแน่ใจว่าไม่มีอะไรรั่วออกมาและไม่มีความชื้นเข้าไปข้างใน เห็นชัดว่าวิศวกรไม่ต้องการให้ตัวปะทุลมระเบิดตอนเชื้อเพลิงปะทุภายในติดไฟ พวกเขาต้องการทำให้แน่ใจว่าการเชื่อมระหว่างด้านบนและด้านล่างแข็งแรงมากๆและตัวกระบวนการเชื่อมเองต้องมาจุดชนวนสิ่งที่อยู่ภายใน พวกเขาจึงหันไปหาเครื่องเชื่อมที่เชื่องช้า
เป็นการเชื่อมด้วยแรงเสียดทานครับ ขนาดหมุนเนี่ยมันจะถูกอัดเข้าด้วยกัน แล้วก็แรงเฉื่อยสร้างความร้อนแล้วก็เชื่อมชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน จะบอกว่าคุณใช้ถ้วยนี่ใช่ไหม ครับ และมันหมุน สี่พัน รอบต่อนาที ใกล้เคียงครับ สามพันห้าร้อย รอบครับ โอเคนะ มันจะติดกันแน่น ซึ่ง ล้อมโลหะที่ตะเข็บนี่ถูกไหม ครับ จะเห็นตรงนี้นะครับมันละลายผลักให้เชื่อมกัน แล้วก็เย็นอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะได้การเชื่อมที่ดีรอบๆขดเชื่อมครับ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอะเซทิลีน แค่เชื่อมด้วยแรงเสียดทานเหรอ ใช่ครับ แค่กำลังแล้วก็การหมุนเท่านั้นเอง
ก่อนที่เครื่องเชื่อมจะผนึกตัวปะทุลมเสร็จ มันจะฉีดฮีเลียมเล็กน้อยเข้าไปภายใน เมื่อตัวปะทุลมเย็นลงบนสายพาน คนงานใช้ฮีเลียมนั้นเพื่อทดสอบรอยผนึก โดยวางตัวปะทุในโถและดูดเอาอากาศออก หากพวกเขาตรวจพบฮีเลียมในอากาศ นั่นหมายความว่ามันถูกเชื่อมไม่สนิท และไม่ผ่านการตรวจสอบ สุดท้าย ช่างวางขั้วไฟฟ้าสีแดงและสีดำลงบนเครื่อง จากนั้นก็ติดลงบนตัวปะทุลม และตรวจสอบวงจรการทำงาน แล้วคุณก็ได้เครื่องปะทุลมที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้ นี่มันยังอุ่นอยู่เลย ใช่ครับ แล้วก็ตลับเล็กๆนี่จะสร้างก๊าซจำนวนมากก็คือเยอะเลยอ่ะใช่ไหมใช่ครับ
ครับนี่เติมถุงลมนิรภัยผู้โดยสารซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในรถนะครับ
อืม เหมือนหมอนใหญ่มากๆใช่ไหม
ครับ
แล้วกระบวนการทั้งหมดใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
จากเวลาชนจนถุงลมนิรภัยเต็มก็ประมาณสามสิบมิลลิวินาทีครับ ตอนนี้ตัวปะทุลมเสร็จแล้วก็ได้เวลาถุงลมนิรภัย ถุงลมนิรภัยที่ทำจากผ้าไนล่อนคล้ายกับร่มชูชีพและมีรูที่ก๊าซระบายออกในเวลาไม่เกินสามส่วนสิบวินาที การระบายอย่างรวดเร็วนั้นสำคัญเพราะถุงลมนิรภัยจะกลายเป็นเบาะนุ่มขณะก๊าซระบายออกไป คนงานเริ่มด้วยการติดตัวปะทุลมในถุงลมนิรภัย จากนั้นเครื่องก็พับถุงลมนิรภัยให้เล็กกระทัดรัด เล็กพอที่จะพอดีภายในพวงมาลัยรถ จากนั้นคนงานแนบแผ่นโลหะที่รองรับแตรรถและฝาครอบพวงมาลัย ก่อนอื่นคนงานเจาะแผ่น จากนั้นเครื่องจักรติดฝาครอบพลาสติก
นี่ก็คือสิ่งที่อยู่ใจกลางพวงมาลัย
ครับสิ่งที่เห็นอยู่ในรถถูกออกแบบที่นี่ รถทุกรุ่นมีฝาครอบต่างกันนะครับ
โอ้พระเจ้า
สุดท้ายเครื่องที่เลียนแบบการสัมผัสของนิ้วมือมนุษย์จะตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าแตรทำงานเป็นปกติ ตอนนี้ก็พร้อมจะเห็นถุงลมนิรภัยทำงานแล้ว ทุกวันใน Autoliv ผลิตโมเดลถุงลมนิรภัยประมาณ หกหมื่นแปดพัน เครื่อง และทุกวันช่างจะทดสอบอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อหนึ่งรุ่นที่ผลิตนั่นคือประมาณสามร้อยห้าสิบเครื่องต่อวัน
เหลือเชื่อมากเลยนะครับมันโผล่จากไม่มีอะไรกลายเป็นหมอนขนาดใหญ่อย่างเต็มที่เลย
นี่เป็นถุงลมชิ้นที่คุณเห็นการประกอบครับ
<laughs> มีแผ่นแตรแล้วก็ถุงลมอีกด้วย
ลองคิดดูว่าเทคโนโลยีทุกอย่างที่ทำถุงลมนิรภัยขยายตัวในชั่วพริบตา และดีที่ว่ามันอยู่ตรงนั้น เมื่อคุณใช้